สวัสดีครับ วันนี้ toon ศูนย์เก้า จะพาไปเที่ยวเส้นทาง จังหวัดนราธิวาสไปอำเภอสุไหงโก-ลกนะ ระยะทางก็ประมาณ หกสิบหก กิโลนะครับ โดยตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊ม เมืองนราธิวาสครับ บริเวณนี้ก็จะมีอาหารก็คือที่ดังก็คือ ข้าวหมกไก่ปลาปลาตะกูนะครับ มีสาขานราธิวาสนะครับ ใครมา นราธิวาสก็ลองแวะ ทานดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไป แนะนำเส้นทาง จากนราธิวาส ไปสุไหงโก-ลกนะฮะ ระยะทางก็ประมาณ หกสิบหก กิโลนะครับ ไปกันเลยครับ อตอนนี้เราก็ออกจากปั๊ม บางจากแล้วนะครับ เข้าสู่ตัวเมือง นราธิวาสกันนะครับ เพื่อไป อำเภอสุไหงโก-ลกกันครับวันนี้ โอ้ห้างเปิดใหม่เยอะเดี๋ยวนี้ มีพวกขายแนว เครื่องตกแต่งบ้าน ตอนนี้ก็มาเส้น ตรงเข้าตัวเมือง ผ่านศูนย์มาสด้านะครับตอนนี้ ถนนกว้างขวางครับทางเข้าตัวเมือง มีสี่เลน มีเลนนอกอีกเลนหนึ่ง เดินทางกันต่อครับตรงนี้แยก ก่อนถึงตัวเมืองก็หลายแยกนะครับ แถวนี้ก็จะมีศูนย์รถยนต์เยอะแยะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีศูนย์ครับใครเดินทาง มาลงใต้นะครับ มีทุกยี่ห้อเลยครับ เส้นนี้ จะกว้างครับเข้าตัวเมือง ถึงแยกตรงนี้ก็ด้านซ้ายก็ไปสนามบินครับ ตรงไปก็คือไปตากใบ ไปอำเภอสุไหงโก-ลกนะครับตอนนี้ครับเจอแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายไปสนามบิน ตรงนี้ก็จะผ่าน สำนักเรียนรู้ เจอทางตรงมาอย่างเดียวเลยครับ แล้วเจอ อนุสาวอนุสาวรีย์ นกพับนะครับ กระดาษ เลี้ยวขวา อนุสรณ์สถานนกสื่อแห่งสันติภาพนะครับ อนุสาวรีย์นี้ ทางขวานี้จะไปหาทักษิณได้ ก็เลี้ยวซ้ายทางไปอ่าวมะนาวนะครับตำหนักทักษิณราชนิเวศ ตรงนี้ตรงนี้แยกไฟแดงก็เลี้ยวขวานะครับ สี่แยกไตรรงค์ลักษมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับตรงไปเรื่อยๆตอนนี้พอดีผ่าน โรงยางคาเฟ่นะครับเส้นนี้เดี๋ยวแวะ หากาแฟดื่มหน่อยครับ มีอาหารขาย พร้อมเครื่องดื่ม ตรงนี้เคยเป็นโรงยางเก่านะครับที่รู้มานะครับตรงนี้เราจะเข้าไปกิน กาแฟสักแก้วนะครับก่อนเดินทาง ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงยางคาเฟ่นะครับที่นราธิวาสนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม บรรยากาศภายในร้านสั่งกาแฟกินนะครับ โรงยางคาเฟ่บางนารานะครับจะเป็นคาเฟ่ที่ถูกนำมา renovate ใหม่นะครับให้เป็นคาเฟ่สำหรับคนที่ชอบคาเฟ่สไตล์ homey นะครับตกแต่งร้านเป็นแนววินเทจนะครับ ที่ผสมผสานแนวร่วมสมัยจีนมาลายูเป็นร้านที่ตกแต่งแบบย้อนยุคนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปและชอบบรรยากาศที่บริสุทธิ์เมื่อนั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านจะให้ความรู้สึกเหมือนนั่งทานอยู่ที่บ้านเลยนะครับและที่สำคัญร้านโรงยางคาเฟ่ ยังมีที่นั่งติดริมแม่น้ำบางนารานะครับนั่งทานไปรับลมเย็นๆไปนะครับแลเรือของชาวบ้านผ่านไปผ่านมา มีโอกาสผ่านมาจังหวัดนราธิวาสอย่าลืมแวะมารับทานกันนะครับ มาแล้วครับ อเมริกาโน่ร้อนครับ เดี๋ยวลองชิมดู อืม อ๋อโอเคใช้ได้เลยกาแฟ จากร้านแล้วครับหลังจากอิ่มหนำสำราญ กับอาหารตอนนี้ก็เดินทางกันเถอะ วันนี้ก็มาผ่านไฟแดง อันนี้ก็จะออกนอกเมืองแล้วครับเมืองนราธิวาสนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้มีปั๊มปตทเปิดใหม่ ไม่เคยมานานเส้นนี้ครับเดี๋ยวต้องแวะไปเติมน้ำมันหน่อยวันนี้ เออ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากตัวเมืองแล้วนะครับเราจะไป อำเภอสุไหงโกลกกันนะครับระยะทางก็ประมาณหกสิบหกกิโลเมตรนะครับตอนนี้จะขึ้นสะพานแล้ว ข้ามแม่น้ำแล้วนะครับตอนนี้ น้ำก็จะไหลไปสู่อ่าวไทยนะครับ อ๋อด้านหน้าด้านซ้ายก็จะเป็นอ่าวมะนาวนะครับ เป็นสถานที่ทำผ้าพลาสติกนะครับ หลายอย่างครับตรงนี้ อ่าวมะนาวนะครับ อันนี้ก็เส้นนี้ก็จะสวยงามนะครับมีภูเขา เส้นสายนอกจะไป อำเภอตากใบไปอำเภอสุไหงโกลกนะครับเนี่ย ตรงนี้กำลังก่อสร้างนะครับ เส้นนี้จะไปพระตำหนัก ทักษิณราชนิเวศได้นะครับ แต่เราไปตากใบนี่เราต้อง ตรงไปครับ ไหนครับวงเวียนครับ เส้นนี้ก็ถนนสบายครับสี่เลนครับ เราจะไปแยกข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะจะมีป้ายบอก ข้างหน้าก็จะเป็นแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปตากใบยี่สิบสุไหงโก-ลกห้าสิบนะครับตอนนี้ ผ่านด่านแล้วนะครับอืม แยกข้างหน้านะครับ เลี้ยวซ้ายไปเลยครับเลี่ยงเมืองด้านขวาจะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนราธิวาสนะครับด้านโน้นไม่ต้องเข้าตัวเมือง จะมาจากตรงทางแยกที่จะเข้านารานะครับเส้นนั้น อันนี้เราจะไปอำเภอสุไหงโก-ลกกันต่อครับ ตอนนี้ก็มาถึง ด่านครับด่านจะเยอะหน่อยนะครับมา ชายแดนใต้ จะมี ด่านโคกมะเฟืองครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะถึงแยกข้างหน้าแล้วนะครับ แยกนี้คือตรงไปก็จะไป อำเภอตากใบนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีวัดวาอารามเยอะแยะนะครับตากใบ เราจะไปสุไหงโก-ลกอีกสามสิบสามกิโลเมตรนะครับข้างหน้าจากแยกข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวา วัดชนบุ นะครับแยกเลี้ยวขวา ตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลตากใบนะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวมาแล้วนะครับ อำเภอสุไหงโก-ลกใกล้จะถึงแล้วนะครับแต่ว่าอีกสามสิบสามกิโล แถวนี้ก็จะมีวัดเยอะมากครับเนี่ย วัดพระพุทธตรงบริเวณนี้ ขับสบายครับสี่เลนครับแต่ว่าถนน ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับช่วงนี้น่าจะเรียบ โอเค เจอด่านข้างหน้า ด้านซ้ายบ้านปูยู ทางด้านซ้ายก็จะไปวัดเกษมประทีปวัดเยอะครับ เส้นอำเภอสุไหงโกลกนี่จะมีวัดเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเขต อำเภอสุไหงโกลกแล้วนะครับ อำเภอสุไหงโกลกก็จะเหลืออีกประมาณสิบหกกิโลนะครับไม่ไกลแล้วครับ รถไม่ค่อยเยอะวันนี้ครับอากาศก็ดีครับ ไม่มีแดด ครึ้มคล้าครึ้มฝน ข้างทางสังเกตดีด้านซ้ายก็จะมี ขายน้ำ ขายน้ำมันกันตลอดทางเลยนะครับ ก็เป็นเขตชายแดนมาเลเซียนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านมูโนะแล้วนะครับตอนนี้ สองข้างทางร่มรื่นครับมีต้นไม้เยอะ ตอนนี้ก็ผ่านด่านจุดตรวจนะครับ อันนี้ตำรวจมูโนะนะครับตรงนี้ ใกล้จะถึงนะครับเส้นนี้ก็จะวิ่ง ขนานไปกับแม่น้ำสุไหงโกลกนะครับ เนี่ยด้านซ้ายไป ไม่ไกลครับเนี่ย ห้าร้อยเมตรก็ มีแม่น้ำกั้นระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะครับตอนนี้ ใกล้ถึงนะครับตอนนี้ผ่าน สถานีขนส่งสุไหงโกลกแล้วครับตอนนี้ สถานีขนส่งจะอยู่นอกเมืองนะครับใครที่มาโกลกก็ต้องหารถต่อเข้าอีกนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ถึงอำเภอสุไหงโกลกนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่านจุดตรวจตรงนี้ครับ เจอไฟแดง สิ้นสุดทางหลวงแผ่นดินเลยครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ เข้าไปเขตตัวเมืองให้ดูนะครับ ทางนี้ก็จะไป สามารถไป ด่านสุไหงโกลกเพื่อไปประเทศมาเลเซียนะครับตรงนี้ครับ สองข้างทางก็จะมีน้ำมันขายครับเป็นเรื่องปกติครับชายแดนใต้ ก็รู้กันอยู่ครับว่าขายอะไรนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็พามาถนนทรายทองแล้วนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับออกกำลังกายเข้าไปด้านนี้ได้เลยครับ อ่าด้านนี้ครับสวนสิริ สิรินธรนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เรามาถึงแล้วนะครับด่าน ศุลกากร ศุลกากรสุไหงโกลกนะครับ ตรวจคนเข้าเมืองก็เลี้ยวซ้ายด้านนี้เลยครับ ไปมาเลเซีย ส่วนเรา จะเข้าในเมืองโกลกเราก็เลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ติดตามชมนะครับ toon ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ